สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเมื่อเจ๊แดง ฝนตกค่ะฝนตก ตกแห้งแห้ง ตกแห้งคักแห้งแน่แต่ตีสาม มื้อเช้ามาช่วงเจ็ดโมงเช้าน่ะ ไข้อยู่ ตกลิ่นลิ่น นิดนึง ได้ไปขึ้นบ้านใหม่ รีสอร์ทหน่อย หลังหนึ่งค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงไม่ได้ถ่ายคลิปมาฝากท่านผู้ชมที่จะเดือนสกาว วันนี้ ของใครล่ะแดงท่าพระ งวดที่สองมื้อนี้นะคะนะ ต้องบอกเสียงดังๆงวดที่สองมื้อนี้ งวดก่อนนี่บ่เข้า เอาลองเบิ่ง มาตัวใดเอาหรือสิโทรหาเพิ่นเลยเนาะ ฮะ ฮะ เลขซองเนาะ ซอง เลขซองของแดง ท่าพระบ่ แม่นบ่หรือเลขสูตร อ๋อวันที่สิบหก ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับเจ๊แดงบ่ได้ บ่ได้ทำคลิป เมื่อวานนี่ก็บ่ มื้อนี้ วันนี้วัน ศุกร์ วันศุกร์จะมีเล่าว นะคะ วัยรุ่นตื่นเต้นให้ระทึก ให้ได้ดีใจให้ได้เหงาเศร้าสร้อย ให้ได้หลายอารมณ์เนาะค่ะ ดีใจ ถูกก็ดีใจได้ก็เสียใจเนาะค่ะ วันนี้ เสียงสังกะสีดังได้ยินบ่เนาะเนาะ เด่น แดงท่าพระงวดก่อนบ่เข้าค่ะ งวดก่อนบ่เข้า เอางวดนี้ลองเบิ่งอีกที่หนึ่ง นะคะ แดงท่าพระจับคู่ให้บนล่าง ฝากเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้พิจารณา เป็นแนวทางในการซื้อในการเสี่ยงในการดูเปรียบเทียบกับช่องอื่น โอบ่แม่นเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆเนาะค่ะเนาะ อาจารย์ท่านอื่นๆให้ตัวไหน นี่ให้ตัวใดเพื่อเข้ามื้อนี้ ก็งวดหน้าก็ได้ตามต่อนะคะบางท่านเข้านี่ถึงสองสามงวดสามงวดสี่งวดเนาะ บางท่านก็เข้าเข้างวดหนึ่งหลุดงวดหนึ่งเข้างวดหนึ่งหลุดงวดหนึ่งจึงมันก็ เลยบ่เป็นที่โด่งดังถ้าเข้าติดต่อกันถึง สามสี่ งวดนี่โอ้ดังแท้เนาะค่ะดังแท้แน่นอนเลย นะอาจารย์ท่านไหนก็อยากจะให้ถูก ของเจ้าของถูกตลอดเด้ค่ะเนาะ บ่ว่าอาจารย์ใดก็เลขเจ้าของถูกดีใจ ถึงตัวเองบ่ถูกเลขก็สร้างมันเนาะ <laughs> ว่าเลขแต่ว่าเลขเจ้าของเข้าเนาะ เจ๊แดงก็คือกันค่ะ แต่ก่อนนี่บ่ถูกก็สร้างว่าแต่เลขเฮาเข้าแล้วก็ เอฟ ซี ถูกเฮาก็ดีใจแล้วเนาะ คันเลขเข้าเนาะคันเลขถูก เอฟ ซี ถูกเจ๊แดงบ่ถูกก็ดีใจ เนาะ ทุกมื้อก็ถูกแต่เจ้าของก็บ่ดีใจเด้อค่ะ ถูกแต่ตัวเองก็ไม่ดีใจเท่าไหร่ แต่ถ้าผู้อื่นถูกเนี่ยเจ้าของบ่ถูกก็สร้างก็ดีใจแฮงเนาะ เหมือนเหมือนกับ อาจารย์ท่านอื่นนั่นล่ะ เจ้าของบ่ถูกก็สร้างแต่ว่าเลขเฮาถูกเพิ่นก็มีกำลังใจในการคิดค้นสูตรทำสูตรออกมาให้เฮาเนาะค่ะ เอาไปตำแดงท่าพระ ว่าเพิ่นสิให้ตัวใดในงวดนี้ เบิ่งพิจารณาไว้เนาะค่ะเนาะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊แดงนะคะ ขอบคุณค่ะ เพิ่นเด่น เด่นนะคะเด่น นี่คือบนนะคะบน รองเก้านะคะ บนเด่น นี่คือบนค่ะ รองเก้าจับคู่ให้ โอ้ คู่ให้สามคู่ นะคะแล้วก็เด่นสองคู่เท่านั้นเนาะ เด่นสองคู่เท่านั้น เด่นสองคู่เอาตัวเด่นไปก่อน เพิ่นจิจับคู่ให้ตัวใด สี่สอง สี่เก้าโอ้ตรงกับเลขอันปูนั่นเด้อค่ะท่านผู้ชม ปูที่เพิ่นว่าอยากสร้างศาลาแหม เนาะ เพิ่นจับคู่ให้สามโตเลยค่ะ เจ็ดสี่สอง ห้าสี่สอง เก้าสี่สองค่ะมีเลขล่างนำเด้อค่ะท่านผู้ชม มีเลขล่างด้วย เดี๋ยวถ้าเบื้องล่างนำกัน แล้วก็ห้าตัวเอ้ยแล้วก็ สี่เก้า อ๋อ เจ็ดสี่เก้าเขียนตามเพิ่นเด้อค่ะ เขียนตามนะคะ เขียนตามเพิ่น เขียนตามจานแดงท่าพระนะคะ สองสี่ สอง ตัวแปลกๆนี่ชอบจะออกนะคะ คือเลขเล่านี่แหละ เลขเล่านี่ตัวแปลกๆน่าจะออกคัก เพิ่นก็ว่องไห้ที่ ค่ะ คือตัวเด่นเลย แล้วก็ นี่คือตัวเด่นเลยค่ะนี่ สี่สองตัวเด่น เพิ่นเขียนให้แบบนี้เนาะเนาะ แล้วก็มาข้างล่างนะคะ ข้างล่าง ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามสั่งซื้อครีมทักมา เบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอเด้อค่ะ ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปด เด่นหก รองหนึ่งนะคะ รองหนึ่งค่ะ เด่นหกรองหนึ่ง เพิ่นกะให้มา หกเจ็ด หกศูนย์ หกห้า หกห้านารุ่นค่ะท่านผู้ชม แล้วก็มาหลักหนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งสอง ที่แดงว่าน่ะ หนึ่งหกหนึ่งสองน่าจะเป็นเลขบนนะคะ น่าจะเป็นเลขบน ติดหาเนี่ยน่าจะเป็นเลขล่างในความคิดเจ๊แดงนะ ในความคิดเจ๊แดงที่แนมอาจารย์ท่านอื่นมาประกอบการตัดสินใจเนาะ แนมมา ก็คือหนึ่งน่าสิอยู่บน ห้าน่าสิอยู่ล่าง เจ๊แดงว่า ก็ขอขอบคุณอาจารย์แดงท่าพระนะคะ ที่ส่งให้เฮาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล นะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน แต่นำไปเสี่ยงโชคได้ค่ะ เสี่ยงโชคได้นะ เสี่ยงโชค เผื่อมีดวงก็จะได้เนาะ พ่อต่อยอด พ่อต่อยอด พ่อต่อชีวิตชีวาในการใช้ชีวิต ในการนำมาหากินบ่ฝืดเคือง ได้มา ข้างล่างเพิ่นวงให้อ๋อ ข้างล่างวงให้ที่ ยันล่างเพิ่นไปเป็นบนอยู่เด้อเจ๊แดงว่า เจ้าอย่าเก่งกว่าอาจารย์หลายเด้อเอาวิเคราะห์แหมเงินในกระเป๋าเฮาเฮาก็มีสิทธิ์ซื้อก็วิเคราะห์ได้แน่ความมักของคนบ่คือกัน ถ้ามักคือกันก็ถูกนำกันล่ะเนาะ นะคะ มักไผมักมันเลือกเอาเอง ความคิดเจ๊แดง ความคิดท่านผู้ชม นะคะ โชคไผหมานมันเนาะค่ะเนาะ ข้างบนเด่นที่สี่รองที่เก้า สี่สอง สี่เก้า จับคู่ให้นะคะ เจ็ดสี่สอง ห้าสี่สอง เก้าสี่สอง ห้าสี่เก้า เจ็ดสี่เก้า สองสี่สอง นี่คือข้างบนข้างล่างเด่นหกรองหนึ่งค่ะ หกเจ็ดหนึ่งหก คือตัวเด่น หกศูนย์หกห้า หนึ่งสองหนึ่งห้านะคะ เด่นสุดกับหกเจ็ดกับหนึ่งหกข้างบนกับสี่สองกับสี่เก้า เอาค่ะท่านผู้ชม เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้ออาจารย์ไหนก็ว่าอาจารย์ไหนดอกสิบอาจารย์ออกมาก็ไม่ถูก ถ้าถูกก็ถูกนำกันเบิดทุกอาจารย์ แต่ทุกมื้อนี่แปลกบ่ค่ะท่านผู้ชม บ่ใครถูกเลยบ่มานำกันเลย นั่นโดนแล้วนะคะ อาจารย์ไหนที่เขาเขามานำกันถ้าถูกได้เฮเบิดทุกอาจารย์ได้เข้าทุกอาจารย์ แต่ทุกมื้อบ่เป็นจังซั่นเป็นเพราะเหตุใดเนาะค่ะเนาะเป็นเพราะอะไรกันแน่ทำไม แต่ก่อนเฮาเฮเอาเฮเอานะคะ อาจารย์ใดก็ถูกอาจารย์มาตรงกันเป๊ะพอตรงกันเป๊ะเลขมันมาเลยแหม เนาะแต่ทุกมื้อมันเป็นจั่งใด เป็นจั่งใดกองสลากมันสิได้เซาซื้ออยู่บ่หือ สิได้เซาซื้อบ่หือ บ่มีไผอุดหนุนเด้นี่ ขอถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็สิเซาซื้อเลขดอกเนาะ เอาค่ะท่านผู้ชมปวดข้อปวดกระดูก ปวดตามข้อต่างๆกินได้ค่ะ เสริมสร้างกระดูก กระดูกพรุนมาไปหาหมอแม่สาวก็ได้ เนาะกระดูกพรุนนี่แล้วมีลูกหลายลูกดึงแคลเซียมไปเบิด คนเฮาน่ะ กินแคลเซียม เนาะค่ะ เวลามีลูกน่ะให้กินนมมีที่มีแคลเซียมให้กินแคลเซียมไว้ก่อนจะมีลูกเนาะค่ะ แคลเซียมขาดจากร่างกายเพราะดึงลูกดึงไปสร้าง ตัวลูกหมด แล้วขาดแคลเซียมแก่ตัวมามันก็เป็น เพราะฉะนั้นให้กินแคลเซียมไว้เด้อตอนเฒ่าตอนแก่สิบ่ได้ เป็นภาระให้ลูกให้หลานบ่เป็นภาระให้เจ้าของย่างบ่ได้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็บำรุงสายตาด้วย สิบสอง ออยพัดอาหารเสริม สิบสอง ออยพัด ตาน้ำตาไหลน้ำตาเป็นยุ่งเป็นใยตื่นขึ้นมายามมื้อเช้า ต่อแดดต่อเนื้อต่อลมต่อกระจกกินได้ค่ะเนาะแล้วก็ ครีม บำรุงผิวกลางคืนแล้วก็มีกลางคืนกลางวันมีสบู่เลือกเอาเนาะค่ะเอาซื้อของเจ๊แดงนี่ เนาะ อยากสวยก็ซื้อครีมเจ๊แดงอยากสุขภาพดีก็ซื้อนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทสองกระปุกแปดร้อยเนาะค่ะตัวนี้ก็ห้าร้อยส่งตรงถึงบ้านเก็บเงินปลายทางกินสองเม็ด หลังอาหารเช้านะคะอันนี้กินสองเม็ดหลังอาหารเช้าเที่ยงบ่ายก็ได้แต่กินวันละครั้งทุกอย่างกินวันละครั้งนะคะ อันนี้สิกลางคืนก็ได้กินข้าวเสร็จกลางคืนก็กินกิน นะคะ เอาได้รับการตอบรับดีทั้ง เอาบ่เห็น ยกมาให้เบิ่งจังเห็นตัวนี้ ค่ะท่านผู้ชมเอา อุดหนุนเจ๊แดงได้ เบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปด เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ